สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมแล้วก็น้องแต้มก็มาด้วยวันนี้เรามารายงานเรื่องพินัยกรรม
ค่ะ
เอกสารพินัยกรรมมีอะไรบ้างวันนี้
ค่ะ ตอนนี้เป็นเอกสารพินัยกรรมที่เราได้จากทนายความสแตมป์มาเรียบร้อยค่ะ
โนตารีประเทศไทย อาจต้องบอกว่าตอนนี้ลูกค้าของเรามีคนหนึ่งสองห้าท่าน
ค่ะ
นะหลายๆประเทศห้าท่านที่ให้ ทีมงานคุณชัยซิแซนเดินเรื่องเกี่ยวกับพินัยกรรมนะครับมีการสแตมป์รับรองจากทางทีมงานทนายความโนตารีด้วยนะครับของประเทศไทยจะอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังก่อนว่าประเทศไทยเรามีโนตารีที่ป้องกัน ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ป้องกันสำหรับสามีต้องการทรัพย์สินเงินทองคืนที่ต่างประเทศจะมีสัญญาสามีภรรยาหรือภาษาเยอรมันคือว่า Vereinbarung ก็คือสัญญาสามีภรรยาว่าข้าพเจ้า ชื่อสามีนี้มีบ้านอะไรต่างๆขอมอบให้กับภรรยาของพระเจ้าที่ประเทศไทยและไม่ขอคืนด้วยเช่นเงินที่โอนไปให้ใช่ไหมแต้ม
ค่ะ เงินที่โอนไปให้ค่ะ แล้วก็ อสังหาริมทรัพย์ที่ดินค่ะ
อ่า ครับ
เงินในบัญชีค่ะ เงินเก็บประมาณนี้ค่ะ
อ่าก็คือให้ภรรยาเป็นผู้รับแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีเอกสารตัวนี้
ค่ะ
มีปัญหาเกิดขึ้นไหมที่เราทำงานมา
มีค่ะ
เช่น
เช่น การทวงคืน
อ่าการทวงคืน
ค่ะ แล้วก็ทาง อ่า เขาเรียกว่าไง ทายาทค่ะ ลูก หรือว่าลูกติดอะไรเขาก็จะมาขอคืน
ครับ ที่ประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศก็ตามกฎหมายตอนนี้เรามีลูกค้าก็คือนี่คืออ่าสัญญาสามีภรรยา พินัยกรรมนะครับผมต่างๆนานาอยู่มือเราแล้วนะครับนี่นะครับนี่ครับมีรอยสแตมป์รับรองของโนตารีประเทศไทยเซ็นรับรองกำกับหนึ่งฉบับสองฉบับนะครับผมสาม และสี่แล้วก็ห้านะครับบอกไว้ก่อนว่าทางเราเดินเรื่องตัวนี้ให้สำหรับคนที่อยู่ประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศต้องบอกก่อนว่าเรามีแม่แบบ
ค่ะ
ให้ใช้ได้นะครับเรามีแม่แบบให้ก็คือว่าสัญญาสามีภรรยา Vereinbarung นะครับก็มีแม่แบบให้อันนี้เซ็นได้เลยทั้งสองคนไม่ต้องมีพยานนะเซ็นแล้วสามารถใช้ได้เลยสำหรับพินัยกรรมอ่าสำหรับพินัยกรรมต้องทำไงครับสำหรับฝรั่ง
ฝรั่งของเรานะคะ เราก็จะให้คุณ เอ่อ เราจะมีแม่แบบให้นะคะแล้วก็ส่งถึงคุณ
ครับ
ให้คุณเขียนด้วยลายมือของคุณเองค่ะ
ครับ
แล้วก็ลงชื่อได้เลยค่ะ
ฮะ
ของเราจะทำเป็นแม่แบบให้ค่ะ ให้ถูกต้องค่ะ
ฮะ อ่ะก็คือเรามีแม่แบบว่าข้าพเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้
อืม
ขอให้กับทรัพย์สินเงินทองของข้าพเจ้ากับภรรยาชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้แล้วก็เซ็นชื่อเรามีแม่แบบให้กับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศให้ส่วนประเทศไทยเรามีโนตารีที่เซ็นรับรองอ่าให้นะครับอันนี้ก็สามารถที่ทำกับเราได้นะครับส่วนเรื่องราคานะราคาก็ค่าทำพินัยกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน บาทไม่รวมค่าส่งที่ไปต่างประเทศนะสำหรับค่าส่งไปต่างประเทศก็ สามพัน บาทก็ สองหมื่นแปดพัน